การจิบกาแฟพร้อมสนทนาเรื่องนกกรงหัวจุก เคล้าเสียงร้องอันไพเราะ นับเป็นวิถีชีวิตที่รื่นรมย์ของชาวใต้มาช้านาน เนสกาแฟ ทรี อิน วัน ร่วมกับจังหวัดกระบี่ จัดมหกรรมการแข่งขันนกกรงหัวจุกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้น เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นายประสิทธิ์โอสถานนท์เป็นประธาน มีผู้สนใจร่วมส่งนกเข้าประกวดในประเภทต่างๆ กว่า สามพัน ตัว นอกจากจะได้ชื่นชมความสามารถของนก และลุ้นรางวัลเสียงทอง พร้อมรางวัลต่างๆ มากมายจากเนสกาแฟแล้ว ผู้ร่วมงานยังได้รับแก้วมัก ซึ่งทางเนสกาแฟผลิตขึ้นเป็นพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ และดื่มเนสกาแฟ ทรี อิน วัน ได้ฟรีภายในงาน ภาพความสุขที่เกิดขึ้นง่ายๆจากนกตัวเล็กๆเหล่านี้ ก่อให้เกิดมิตรภาพที่รื่นรมย์แก่ผู้คน เมื่อเนสกาแฟ ทรี อิน วัน ให้รสชาติของความสุข หอมกรุ่นกลมกล่อมทุกยามเช้า